ที่วัดควนธานี ตำบลควนธานี อำเภอกันตัง จังหวัดตรังค่ะ ชาวบ้านทุกเพศทุกวัยร่วมแรงร่วมใจทำข้าวต้มลูกโยน หรือข้าวเหนียวต้ม ขนมแห่งศรัทธาที่ใช้ในประเพณีลากพระ แม้ปีนี้ราคากะทิจะพุ่งสูงถึงกิโลกรัมละ 100 บาท แต่ชาวบ้านก็ไม่ย่อท้อค่ะ เพราะเชื่อว่าการทำบุญครั้งนี้จะนำมาซึ่งความอิ่มบุญ ทั้งเด็กและผู้สูงอายุร่วมมือกันทำข้าวต้มลูกโยนกว่า 5,000 ลูกค่ะ เพื่อแจกจ่ายให้กับพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมทำบุญในประเพณีลากพระ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 18 ตุลาคมนี้ ขนมชนิดนี้ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความศรัทธา ใช้ใส่บาตรและถวายแด่พระพุทธเจ้าในช่วงออกพรรษาค่ะ และนอกจากการทำข้าวต้มลูกโยนแล้ว ชาวบ้านในหลายวัดยังเร่งตกแต่งเรือพระอย่างงดงาม เช่นที่วัดท่าพญาและวัดโคกหล่อ ซึ่งแต่ละวัดเตรียมเรือพระสำหรับการประกวดและการแห่ในงานประเพณีลากพระปีนี้ ประเพณีลากพระจังหวัดตรัง ถือเป็นหนึ่งในประเพณีที่ชาวตรังร่วมแรงร่วมใจกันสืบสาน ปีนี้ไม่เพียงแต่เป็นการแสดงศรัทธาต่อพระพุทธเจ้า แต่ยังเป็นการแสดงพลังความสามัคคีของชุมชนอย่างแท้จริงค่ะ